รหัสลับฮีโร่ธรรมะ สามสิ่งวิเศษที่ทำให้ชีวิตหนูโคตรเจ๋ง สวัสดีค่ะน้องๆฮีโร่ธรรมะสุดเจ๋งทุกคน น้องๆเคยรู้สึกไหมว่าบางทีเราก็เผลอทำพลาด หรือว่าเผลอโมโหจนทำร้ายความรู้สึกเพื่อน หรือว่าทำของพัง นั่นก็เป็นเพราะว่าใจของเรามันวิ่งวุ่นเหมือนลูกบอลที่ไม่มีใครคุม วันนี้พี่จะมาแนะนำรหัสลับสุดยอดที่จะทำให้เราทุกคนกลายเป็นยอดมนุษย์แห่งความสุข นี่คือคำสอนดีๆจากวิถีอนุตตรธรรม ที่จะสอนให้เราพาใจกลับบ้านไปสู่ที่ที่มันบริสุทธิ์และมีความสุขที่สุดเลย แก่นแท้ที่หนึ่ง จุดซูเปอร์แมนในตัวเรา รหัสลับแรกก็คือสามสิ่งวิเศษที่ทุกคนได้รับมาตั้งแต่เกิด เหมือนเป็นกล่องเครื่องมือฮีโร่ที่พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าพ่อเกิดแม่เกิดให้กับเรามา สิ่งแรกเลยคือจุดศูนย์รวมพลังหรือว่าประตูสวรรค์ จุดตรงนี้มันไม่ใช่แค่ผิวหนังนะคะ แต่ว่ามันคือที่อยู่ของจิตใจที่ดีที่สุดของเรา เวลาที่เรามีความสุขสบายใจหรือคิดดีๆ จิตใจที่ดีของเราจะอยู่ที่นี่ ในแต่ละวันใจของเรามักจะออกหนีไปเที่ยว ไปติดกับเกม ติดกับขนม ติดกับคำนินทาของเพื่อน จนลืมศูนย์บัญชาการตรงนี้ วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง เวลาที่น้องๆ รู้สึกปรี๊ดแตก โมโหสุดๆ หรือรู้สึกโลภอยากได้ของเพื่อนๆมาก ให้หยุด หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็ดึงสติกลับมาที่จุดซูเปอร์แมนตรงนี้ การทำแบบนี้เหมือนเรากดปุ่มรีเซ็ตให้ใจสงบลง แล้วเราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ต้องให้เจ้าความโกรธมาสั่งเรา นี่ก็คือการปกป้องใจบริสุทธิ์ของเราค่ะ แก่นแท้ที่สอง สามภารกิจของฮีโร่ธรรมะ การเป็นฮีโร่ธรรมะไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งๆ แต่ต้องมีภารกิจที่ต้องทำ นี่คือสามภารกิจหลักที่ทำให้เราสร้างบุญได้ทุกวันเลย หนึ่ง หยุดทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่แค่ไม่ขโมยของ แต่คือการหยุดพูดจาทำร้ายเพื่อน หยุดคิดอิจฉาคนอื่น และหยุดแกล้งน้องด้วยนะ สอง ทำแต่ความดี การทำความดีที่เจ๋งสุดๆเลย คือการมีเมตตา โดยเฉพาะการกินเจ หรือว่าการกินผักผลไม้ เพราะว่าการกินเจ คือการฝึกหัวใจเมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราจะไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมโลก แม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์ และก็ยังได้ช่วยดูแลโลกของเราอีกด้วย สาม ช่วยให้คนอื่นทำดีด้วย เราต้องชี้ทางสว่างให้คนอื่นได้เข้าใจเรื่องดีๆ การชวนเพื่อนมาดูคลิปธรรมะดีๆ หรือการสอนให้น้องรู้จักพูดจาเพราะๆ ก็คือการช่วยเหลือคนอื่นแล้ว จำไว้ว่าบุญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราให้เงินเยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่หัวใจที่บริสุทธิ์ขณะที่เราทำสิ่งนั้นต่างหาก แก่นแท้ที่สาม พลังแห่งความกตัญญูและจิตสำนึก ฮีโร่ที่ดีต้องมีคุณสมบัติประจำตัวที่แข็งแกร่ง หนึ่งในนั้นคือความกตัญญูค่ะ ความกตัญญูคือการรู้คุณทุกคน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามา ขอบคุณคุณครูที่สอนเรา ขอบคุณข้าวที่เรากิน แม้แต่ขอบคุณท้องฟ้าที่เราได้หายใจ และเมื่อไหร่ที่น้องๆไม่สบายใจ ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี ลองหลับตาเบาๆ แล้วถามหัวใจ หรือที่เรียกว่ามโนธรรมข้างในดูสิคะ มโนธรรมของเรานี่แหละ คือเข็มทิศวิเศษที่จะบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ถ้าเราซื่อสัตย์และกตัญญูต่อทุกคน โลกภายในของเราก็จะเต็มไปด้วยพลังงานความสุข และความสุขนี้ก็จะกระจายไปถึงเพื่อนๆและคนในครอบครัวของเราเอง วิถีอนุตตรธรรมไม่ได้อยากให้น้องๆเปลี่ยนไปนับถืออะไรใหม่ แต่อยากให้น้องๆเปลี่ยนใจและก็เปลี่ยนการกระทำให้เป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของเราเท่านั้นเองค่ะ มาเริ่มกันเลย รักษาสติไว้ที่จุดซูเปอร์แมน ทำสามภารกิจฮีโร่ และมีหัวใจที่กตัญญู มาร่วมกันเป็นฮีโร่ที่สร้างโลกที่เต็มไปด้วยความสุขและคนดีมากๆด้วยกันนะคะ ช่วยกันกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้รหัสลับนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ